เที่ยวฉะเชิงเทราหนึ่งวัน วันนี้เราอยู่กันที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปชมท้องฟ้าจำลองกันค่ะ มีค่าเข้า ห้าสิบ บาท ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าฟรีค่ะ แต่ว่าเขาจะมีเป็นรอบๆนะคะ เช็คเวลากันให้ดีล่ะ
เมืองเมืองดาวของเราเนี่ยชื่อว่า Galaxy ทางช้างเผือกในภาษาไทยหรือว่า เมืองดาวอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกลุ่มดาวทั้งหมดให้ดูก่อนที่เป็นรูปเส้นลายนะฮะนะจะมีลักษณะประมาณนี้ อ่า แต่ว่ากลุ่มดาวทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะครับนะจะเป็นกลุ่มดาวเรียกว่ากลุ่มดาวบนแผนที่ดาวสากลกำหนดโดยสหพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติหรือ ไอ เอ ยู นะครับมีทั้งหมด แปดสิบแปด กลุ่มนะแต่ช่วงเวลาหนึ่งจะเห็นไม่ครบนะครับทุกคนนะให้ดูเป็นไกด์ไปก่อนแล้วกันใครจำได้ก็จำจำไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะบนฟ้าจริงเป็นไงครับมีไหมฮะไอ้รูปดาวอะไม่มีถูกไหม
ไม่มีดาวยีราฟไม่เคยเห็น
นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูดาวบนท้องฟ้าจริงๆนะปึ้งนี่เป็นอย่างนี้ถูกไหมเหมือนที่เราดูทีแรกนะฮะนะ ใครจำได้บ้างตรงไหนเป็นดาวอะไร
ยีราฟ
มันอยู่ห่างไกลเป็นร้อยล้านกิโลมันก็เห็นเล็กหน่อยนั่นเองนะครับยิ่งเราอยู่ไกลมากก็เห็นดาวของเราเล็กลงมากเท่านั้น นะครับนะและดาวศุกร์มีความพิเศษนิดนึงก็คือมันเปลี่ยนเสี้ยวของมันได้ครับทุกคน นะเสี้ยวมันอาจจะหนาขึ้นนะครับจนเต็มดวงแต่ตอนเต็มดวงเนี่ยดาวศุกร์จะดวงก็น่าจะเล็กมากๆเลยนะฮะนะเพราะอะไรตอนเต็มดวงไหมครับมันอยู่หลังพระอาทิตย์ไงพออยู่หลังพระอาทิตย์มันถึงโดนแสงพระอาทิตย์เต็มๆได้นะครับเยื้องหลังพระอาทิตย์มาหน่อยหนึ่งนะครับก็เลยแบบอาจจะเห็น ตัวของ ดาวศุกร์เนี่ยเขาน่าจะเล็กแต่มันจะกลมไงเพราะแสงมันส่องไปหามันแต่ถ้าเกิดแบบมันมาตั้งฉากกับเราอ่ะโคจรมาอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับเราเป็นมุมเกือบเกือบตั้งฉาก เราก็จะเห็นมันประมาณครึ่งซีกนะครึ่งซีกแบบที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ย เห็นมันเนี่ย แต่ถ้าเกิดมาใกล้โลกอีกหน่อยนึงนะครับมันก็จะเริ่ม โคจรรอบดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยแล้วก็จะหันด้านหน้าที่สว่างไปหาดวงอาทิตย์เป็นหลักแล้วหันแบบ ซีกจางๆเนี่ยให้เราเห็นนะอันนั้นก็คือเป็นดวงจันทร์เสี้ยวบางนั่นเอง นะครับ สากลนั้นเขาเรียกดาวกลุ่มนี้ว่าดาวราชินีแคสซิโอเปีย นะครับดาวราชินีแคสซิโอเปียเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตำนานกรีกนะครับเขาจะมีสามีนะฮะหรือพระราชาเคียงคู่กับเธอนะฮะนะดาวพระราชาเนี่ยจะชี้จากดาวนกอินทรีชี้มาดาวหงส์ก็ได้ชี้มานิดหนึ่งจะเป็นดาวประมาณสักลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมต่อสามเหลี่ยม นะครับ นะ ประมาณแบบ อย่างเงี้ย นะฮะตรงนี้นี่จึ๊ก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 สี่เหลี่ยมต่อสามเหลี่ยมเนาะอันนี้พระราชาเซฟูสนะฮะนะครับขออภัย นะนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวราชาเนี่ยก็เป็นสามีของราชินีสองคนนี้ก็มีลูกครับลูกของทั้งสองคนนี้ก็จะอยู่บนเส้นที่เป็นเส้นหน้าอกนะซิเปียชี้ย้อนมาแล้วเนี่ยก็เป็นเซฟูสชี้ไปอีกด้านหนึ่งเป็นขาของลูกสาวที่เป็นเส้นโค้ง ส่วนด้านบนนะครับหรือตรงตำแหน่งที่ดาวพินชี้ไปดาวหงส์ชี้เข้าออกมาเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆข้างบนเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับท้องแต่เน้นย้ำว่าต้องถ่ายภาพนะครับนะส่วนตาเปล่าเห็นอย่างนี้ไหมไม่ครับเพราะว่าตาเรามันไม่ได้รวมแสงได้นานมากพอต่อให้เราอาจจะใช้กล้องใหญ่มากๆก็อาจจะพอเห็นมันได้แค่เลือนลางการเห็นสีของวัตถุ อวกาศด้วยตาเปล่าเนี่ยต่อให้ต่อกับกล้องก็ยังยากอยู่ดีนะครับนะถ้าตาเปล่าจะเห็นตัวนี้เป็นฝ้าขาวๆแล้วถ้าใครตาดีเห็นฝ้าขาวๆของกาแล็กซี่บริวารสองตัว เอ็ม สามสิบเอ็ด กับสามร้อยสิบด้วยนะครับนะแต่ว่าก็จะดูเหมือนเราหายใจแล้วกระจกซะละมากกว่านะแบบนั้นนะแต่เป็นของที่ไกลที่สุดแล้วครับนะถ้าเห็นได้ก็ถือว่าเจ๋งมากแล้วนะ อ่ะโอเค มีอะไรอีกนะครับ นะ อ่าแอนโดรเมดาของเราหายไปแล้ว อยู่ไหนเอ่ย นี่นะฮะแต่แอนโดรเมดาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเจ้าหญิงที่โดนล่ามโซ่ครับถามว่าทำไมครับมันเป็นเรื่องของความสวยความงาม ที่ยอมกันไม่ได้ นะคือคุณแม่ของแคสซิโอเปียก็ชอบคุยว่าลูกสาวเธอสวย คุยเปรียบเทียบกับคนไม่พอไปเปรียบเทียบกับพวกนางอัปสรทะเลนางพรายทะเลชื่อเนริสนะฮะนะซึ่งไม่ใช่คนเดียวนะนางพรายทะเลเนริสนี่มาห้าสิบมีห้าสิบตนเลยนะครับเป็นลูกของเจ้าทะเลเนรุสพอมีใครมาชมว่าโอ้สวยสู้มนุษย์ไม่ได้โกรธครับ เขาโกรธทำไงครับ ไปบอกพ่อฟ้องพ่อให้ปล่อยปีศาจทะเลเลยไปทำลายเมืองมันซะหมั่นไส้มีคนสวยกว่าเรานะนะตัวปีศาจทะเลเนี่ยก็จะหาจากดาวอัลฟารัสซึ่งเป็นหัวของดาวแอนโดรเมดาลากกันไปเหนือหลังมาปีกชี้ขึ้นไปเป็นดาวสองดวงนี้ ซึ่งเป็นหางของปีศาจทะเลซึ่งยังเป็นตัวย้วยทางนี้หัวก็อยู่ทางนี้นะอันนี้คือปีศาจทะเลซีตัสหรือว่าเซตุสนั่นเองนะครับตัวนี้ ก็ตามท้องเรื่องก็คือแอนโดรเมดาจะถูกจับบูชายัญกับปีศาจทะเลทะเลนี้เดี๋ยวมันจะมากินเธอ นะแต่ระหว่างที่ปีศาจทะเลกำลังเยื้องย่างมาจะกินแอนโดรเมดานั้นนะครับก็มีเจ้าชายคนเก่งครับบินผ่านมาพอดีนะคนนี้เนี่ยหาได้จากใต้ขาแอนโดรเมดาอยู่แทบเท้านางเอกเลยนะฮะนะตรงหัวเข่าแคสซิเปียก็ชี้ไปใกล้เคียงตำแหน่งเดียวกันนะครับนี่คือดาวเพอร์ซิอุสนะหรือเพอร์ซิอัสนะ นะใครดูหนังอย่างเพอร์ซี่แจ็คสันนะนี่กลุ่มดาวที่ เอ่อ เป็นต้นทางของเรื่องนั้นนะครับนะ อ่าเดี๋ยวนะ เพอร์ซิอุสอันนี้นะเขาเป็นเจ้าชายคนเก่งมากครับที่เป็นลูกครึ่งเทพก็คือเป็นลูกซุสนะนะเขาได้รับภารกิจไปกำจัดปีศาจตัวหนึ่งที่เป็นปีศาจติดผมเป็นงูมีตาที่มองตาใครก็สาปคนนั้นเป็นหินก็คือเมดูซ่านั่นเองนะครับนะตัวเมดูซ่าเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนตามตำนานแต่ว่าในทางดาราศาสตร์เนี่ยนะครับไอ้ตรงตำแหน่งของดาวตรงตาเมดูซ่าเนี่ยมันชื่อดาวอัลกอร์อัลกอร์ก็ดาวปีศาจนะครับนั่นก็สมก็ที่อยู่ตรงหัวปีศาจเมดูซ่า นะดาวนี้ที่มันเป็นดาวปีศาจเพราะมันเปลี่ยนความสว่างได้นะครับคนโบราณนั่งดูแล้วเฮ้ยวันนี้ทำไมมันสว่างน้อยพรุ่งนี้สว่างมากเมื่อวานสว่างน้อยกว่านี้นะอันนี้เป็นดาวที่เรียกว่าดาวแปรแสงนะครับหรือว่า variable star นะตัวนี้ แล้วก็ไป แต่งงานกับแอนโดรเมดามีความสุขตลอดไปจบนะในเรื่องตำนานของตัวนี้นะครับนะนอกจากนี้ยังมีกลุ่มดาวอื่นๆนะครับที่อยู่ใกล้เคียงดาวพวกนี้ที่เป็นจักรราศีและเป็นตำแหน่งของวัตถุท้องฟ้า นะครับอย่างเช่นตัวของจักรราศีราศีกุมคนแบกหม้อน้ำก็คือมังกรแล้วก็กุมนะคนแบกหม้อน้ำนะตัวนี้มีดาวเสาร์อยู่ นะนะดาวเสาร์หน้าตาเป็นยังไงดาวเสาร์หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะฮะ นะอ้าวดาวเสาร์วัน Saturn อ้าวซูมดูหน่อย ตัวดาวเสาร์นี่นะปิดภาพหน่อยจะได้เห็นชัดจะเห็นแบบนี้ แต่ว่าดูกล้องจริงจะไม่ใหญ่ขนาดนี้มันจะเล็กหน่อยครับเพราะอะไรครับมันอยู่ไกลมาก ดาวเสาร์นี่อยู่ห่างจากเราถึง หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านกิโลนะครับ ท่านขับรถตรงๆไปเนี่ยขับความเร็วหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบไม่พักเลยเนี่ยท่านจะใช้เวลาขับไปดาวเสาร์เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ปีครับ แต่เพราะฉะนั้นเวลาดูกล้องแล้วเห็นเล็กหน่อยก็ให้อภัยเราเถอะเพราะว่ามันไกลจริงๆนะครับนะอ่าแต่ตอนนี้วงแหวนมันบางมากเพราะมันหันข้างวงแหวนหาเรานี่ ถ้าหากว่าเราดูดาวพฤหัสเราจะดูพร้อมดาวบริวารด้วยซึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้ใส่ให้ขออภัยนะดาวบริวารของดาวพฤหัสจะเห็นประมาณสี่ดวงนะครับบางดวงอาจจะเห็นบางช่วงอาจจะเห็นสามดวงสองดวงเพราะบางช่วงก็ คือ อาจจะบังหน้าบังหลังดาวพฤหัสได้นั่นเองนะครับประมาณนั้นดังนั้นจะมีพวกเนบูลากระจุกดาวสวยๆเช่น ตัวดาวลูกไก่นะครับตัวดาวลูกไก่ เอ็ม สี่สิบห้า ซูมดูปึ๊บ เออ อ้าวขออภัยมันจำกำลังขยายของดาวพฤหัส ใหญ่ๆหน่อย แต่ถ้าถ่ายรูปได้นะมันจะเห็นอะไรที่มันสวยงามกว่าที่เราได้เห็นด้วยตาเยอะเลย นะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นดาวสว่างที่มันโดนกลุ่มก๊าซล้อมรอบแล้วก็สะท้อนแสงดาวนั้นมาดาวเกิดใหม่ก็จะเป็นสีฟ้านะครับนะดาวที่ร้อนจัดๆแบบนั้นเอง อ่ะแล้วก็ นะครับอีกจุดนึงที่น่าสนใจคือของดีในพรานนะหรือว่า เอ็ม สี่สิบสอง เนบูลาสว่างใหญ่ในกลุ่มดาวในพรานนะอ่ะลองซูมดูสิ หน้าตาเป็นอย่างไร อ่ะนี่นะครับเอาเส้นออกก่อน เส้นดาวเหนือ อ่านี่นะครับเราจะเห็นเป็นฝ้าสีม่วงๆนะครับแต่จริงไอ้ตัวที่เราเห็นจริงอ่ะคือตรงนี้นะ นะครับเดี๋ยวซูมดูหน่อย เออขออภัยต้องขยายขนาดซูมขอโทษครับ ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ ถ้าดูฟ้าจริงอ่ะในกล้องจะเห็นประมาณนี้เองเป็นสีขาวๆจางๆนะตรงนี้นะ นะครับ อ่าตัวนี้ อ่ะแต่ถ้าเกิดถ่ายรูปเนี่ยตอนนี้จริงๆไม่ต้องไปใช้กล้องใหญ่โตอะไรมากถ้าใครมีกล้องมือถือไวแสงหน่อยเอาไปจอถ่ายกับกล้องมือถือเราเนาะไอ้กล้องดูดาวเราเนาะก็ถ้าหาดีๆเจอดวงดาวเราถ่ายเป็น night mode นานๆดันในสูงสูงหน่อยก็อาจจะพอเห็นพวกสีของมันออกมาได้แล้วเพราะตอนนี้มือถือก็กล้องมือถือไปไกลมากนะนะนะใครสนใจก็ลองได้แต่ว่าถ้าต้องหอดูดาวเนี่ยถ้าตอนหัวค่ำคนเยอะหน่อยก็อาจจะยังไม่ให้ถ่ายรูปเพราะว่าเดี๋ยว คนจะ รอนานอะไรอย่างนี้นะนะอันนี้ก็จะเป็น ตัวของ เรื่องราวของดวงดาวของท้องฟ้าในช่วงหัวค่ำอ่ะตอนนี้จะขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งทุกคนนะครับสำหรับการดูดาว หัวกระต่ายไปหาขากระต่ายเห็นเป็นกระต่ายถูกไหมนี่คือหูกระต่ายหน้ากระต่ายหลังกระต่ายหางกระต่ายขากระต่ายพุงกระต่ายนะนะตัวของกระต่ายประมาณนั้นนะครับตอนข้างขึ้นก็สว่างจากหัวกระต่ายไปหาขากระต่ายข้างแรมสว่างมืดจากหัวกระต่ายไปหาขากระต่ายเพราะฉะนั้น เวลาดูรูปดวงจันทร์เนี่ยก็จะเห็นว่าข้างขึ้นเนี่ยมันจะมีส่วนโค้ง นะฮะนะหันไปทางทิศตะวันตกเพราะว่าดวงจันทร์จะเอาหัวกระต่ายขึ้นนะจากขอบฟ้าตะวันออกแล้วก็ หัวกระต่ายก็จะไปตกทางด้านทิศตะวันตกหรือว่าถ้าดูภาพแล้วเห็นว่ามีส่วนสีขาวมากกว่าสีดำซึ่งส่วนสีขาวเขาเรียกว่าที่สูงหรือว่าไฮแลนด์ส่วนตัวของสีดำเรียกว่า mare หรือว่าทะเลของดวงจันทร์นะครับถ้ามีทะเลน้อยกว่า ที่สูงเนาะมากกว่า highland ก็จะเป็นข้างขึ้นนะฮะช่วงหัวกระต่ายจะเป็นสีขาวมากกว่าสีดำถ้าเกิดเป็นช่วงข้างแรมมันก็จะมืดจากหัวกระต่ายลงไปไปหาขากระต่ายที่มีสีดำหรือส่วนทะเลมากกว่าส่วนของสีขาวหรือว่าไฮแลนด์หรือว่าพื้นที่สูงเนาะนะครับนะส่วนตัว ทะเลดวงจันทร์เนี่ยไม่ได้เป็นทะเลจริงนะเป็นส่วนที่มันมีสีเข้มกว่าแล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่ใหม่กว่าไม่มีรอยอุกกาบาตเยอะเท่าส่วนสีขาวนั่นเองนะครับการนับเสี้ยวดวงจันทร์ครบหนึ่งรอบก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณหนึ่งเดือน นะเราจึงเรียกเวลาสามสิบวันตามดวงเดือนหรือดวงจันทร์ว่าหนึ่งเดือนนั่นเองนะครับนอกจากนั้นดวงจันทร์จะมีอิทธิพลทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะครับนะจริงต้องขอบคุณดวงจันทร์มากๆถ้าไม่มีดวงจันทร์เนี่ย หน่วงน้ำไว้เนี่ยนะครับจะทำให้โลกเราเกิดสึนามิกวาดไปรอบโลกทุกๆวันนะครับซึ่งอันนั้นคงยากมากสำหรับการเกิดสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับนะมีหลายอย่างที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันที่ทำให้เกิดมีเราขึ้นมาดวงจันทร์ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์นะครับในส่วนของเรานะ อ่า ตัวของท้องฟ้าดวงดาวของเราเรื่องดาราศาสตร์เนี่ยนอกเหนือจากจะเกี่ยวกับเรื่องโบราณเรื่องเดือนเรื่องปฏิทินไล่จุดลอยจุดแล้วมันจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ทันสมัย อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้นะครับ ก่อนออกจากที่นั่ง